เช้านี้เก็บ คะน้าเม็กซิโกหน้าบ้านไปผัดน้ำมันหอยนะคะ คะน้าเม็กซิโกเนี่ย บางท้องที่เขาก็จะเรียกผักชูรสนะคะ หรือ ผักไชยา ลักษณะใบก็จะเป็นสามแฉกแบบนี้นะคะ สามารถปลูก ไว้หน้าบ้านเป็นรั้วก็ได้นะคะ แล้วก็ ยังมีประโยชน์เป็นผักกินได้ค่ะ จะมีรสหวาน นี่ค่ะยอด ก็จะมีลักษณะเป็นพุ่มแบบนี้ คะน้าเม็กซิโกเนี่ยมันจะมียาง ขาวๆเหนียวๆนะคะ ซึ่งเราเด็ดใบเสร็จแล้วเราก็จะล้างเอา ยางขาวๆนี้ออกให้หมดนะคะ เครื่องปรุงสำหรับผัดคะน้าเม็กซิโกนะคะ เราก็จะสับกระเทียมนะคะ หั่นพริก ซึ่ง บางคนก็จะชอบแบบบุบๆเอานะคะสำหรับพริกเพื่อไม่ให้เผ็ดมาก เครื่องปรุงผัด คะน้าเม็กซิโกน้ำมันหอยก็จะมี คะน้าเม็กซิโกนะคะ มีกระเทียมสับ พริกซอยนะคะ หรือใครจะ ตำหรือทุบพอบุบๆก็ได้ น้ำมันหอยแล้วก็ ผงปรุงรสง่ายๆแค่นี้นะคะ เรามาผัดคะน้า เม็กซิโกน้ำมันหอยกันค่ะ แรกเราก็จะ ลวกคะน้าให้สุกก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักไชยาลงไปลวกนะคะ เราจะลวกคะน้าเม็กซิโกให้สุกใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะน็อกน้ำเย็นไว้ เตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็จะมาผัดคะน้าเม็กซิโกกันค่ะ ตั้งกระทะร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เจียวกระเทียมให้หอม กระเทียมเหลืองหอมได้ที่แล้วเราก็จะนำคะน้าเม็กซิโกลงไปผัดนะคะ แล้วก็ใส่พริกที่เราซอยไว้ ผัดสักพักหนึ่งนะคะ ให้พริกสุกแล้วเราก็จะเติมน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา
คะน้าน้ำมันหอยผัดง่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ผัดคะน้าเม็กซิโกนี่เราไม่ใช้ชูรสหรือน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสหวานในตัวอยู่แล้ว